เลี้ยงแกสบี้ต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนั่นเองเนาะ โดยเดี๋ยวผมจะขอแบ่งเป็นประเด็นในส่วนของของใช้วน ก็คือต้องใช้ซ้ำกันแบบเรื่อยๆตลอดเวลานะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของซื้อมาทีเดียวจบ โอเค เดี๋ยวขอซื้อมาทีเดียวจบก่อน เนื่องจากว่าอันนี้มันสั้นเนาะ ก็คือกรงนั่นเองครับ ส่วนกรงเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะเอาเป็นแบบไหน ซึ่งอันเนี้ยผมใช้เป็นแบบถาดดึง ผมเลยใช้แบบนี้แทน อันเนี้ยมันดียังไง อ่ะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูก่อน อันนี้บอกกันนะ ผมสั่งทำจากโรงงานนะครับ ก็คือว่าอันเนี้ยมันมีข้อดี อันเนี้ยยังยังไม่เท่านะ เหตุผลเพราะว่า เอาให้ดูก่อน อันเนี้ยเป็นที่มีลูกๆแล้ว อ่า อยู่ที่ตรงนู้นข้างใน ตรงนู้น ตรงนู้น อ่ะ เดี๋ยวโชว์เด็กๆหน่อยแล้วกัน อันนี้ อันนี้เด็กๆนะครับ ได้สามตัวเนาะ โอเค เดี๋ยวผมเอ่อบอกก่อนว่าอันเนี้ยมันดียังไงเนาะ เนื่องจากว่าอันเนี้ยเพื่อนๆเห็นบ้างมันมีถาดตรงนี้ พอมีถาดเนี่ยหมายความว่าเด็กๆจะฉี่และลงในส่วนของตัวนี้แล้วมันจะไหลลงนี่เท่านั้นเลย ที่เราจะต้องทำคือแค่ทำความสะอาดเนี่ยไอ้มุมเนี้ยเท่านั้นที่เด็กๆฉี่จบครับไม่มีอะไรมาก จบเลย หมายความว่าต่อวันเนี่ยหนึ่งวันผมจะแค่ดึงตรงนี้ เอาไปล้างถาดจบ และเอาถาดใหม่เสียบเข้าไปเลย เพราะถาดผมซื้อมาสองอันแบบสลับนะครับ อันเนี้ยเคลียร์เนาะแต่ว่าไออันข้างล่างเนี่ยยังไม่มีเอ่อไออันเนี้ย ยังไม่มีแต่แต่สั่งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ได้ใช้ต่อ ซึ่งแบบเนี้ยมันยังมีข้อเสียอยู่ เนื่องจากว่าน้องอ่ะชอบฉี่มุม มุมซ้ายมุมอะไรเงี้ยสักสักมุมนึงอ่ะพอฉี่เสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะลงไปที่ถาดแต่ปัญหาต่อมาก็คือว่า เพื่อนไม่เห็นป่ะมันมีช่องระหว่างตรงนี้อยู่เนี่ยเนี่ยมันมีช่องตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยฉี่มันลงไปที่ข้างล่างถาด ดังนั้นมันก็เลยมีกลิ่นอยู่ครับ อันเนี้ยเลยเป็นปัญหาเนาะอ่ะถือว่าผมบอกให้เข้าใจก่อนว่าอันเนี้ยคือในส่วนของกรงเพราะว่าถ้าเราไม่เตรียมมันจะมีปัญหาตรงนี้ แต่ทีเนี้ยผมก็ไม่รู้เนาะก็ทำไปแก้ไปสุดท้าย หาทางแก้ได้แล้วก็คือใช้แบบนี้จบตอนนี้สั่งมาแล้ว อันนี้คือในส่วนของถาดเนาะเดี๋ยวบอกต่อว่าหลายๆคนอาจจะแบบอ้าวงั้นกรงแบบนี้แทนได้ไหมล่ะ ปัญหาของกรงแบบนี้เนื่องจากว่าผมจะเอาให้ดูก่อน เห็นที่ตะแกรงปะส่วนใหญ่จะเป็นขนาดนี้ทั้งหมด ซึ่งเท้าน้องไม่ได้ครับ เท้าของน้องต้องใช้แบบนี้เท่านั้น แบบไม่มีทางเลือกนะ แบบนี้เท่านั้นตาถี่เท่านั้นนะเพื่อนๆลองดูนิ้วผม เนี่ยลองดูนะ เนี่ยจิ้มลงพอดีนิ้วเลยเนี่ย เห็นปะมันต้องตาแบบเนี้ยเท่านั้นอ่ะ อันเนี้ยได้ แต่ว่าทีเนี้ยถ้าเรามาที่อันนี้อ่ะลองดูเนาะ คือมันมันไม่มีแบบอย่างเงี้ยขึ้นขึ้นมาด้วย มันต้องมีแทรกนี้ด้วยอ่ะ แต่มันไม่มี มันก็เลยไม่ได้ครับ ดังนั้นหมายความว่าถ้ากรงแบบเนี้ยใช้ไม่ได้เลยอ่ะแล้วถ้าอยากจะเลี้ยงแบบเนี้ยทำยังไง สแลกครับ สแลกคือสีดำเนี้ยช่วยได้ แต่มีปัญหาต่อมาก็คือว่า น้องขี้หรือน้องอะไรเงี้ยเพื่อนๆจะต้องมาปัดเอา ชัดเจนป่ะมันมีข้อเสีย แต่ถ้าแบบนั้นไม่ต้องปัดเลยครับ แม่งร่วงลงทุกทุกอย่างอะทุกอย่างที่น้องจะขี้จะเยี่ยวจะอะไรร่วงหมดเลยครับ ชัดเจนยังอ่า ดังนั้นเนี่ยไอ้กรงแบบนี้มันเลยดีกว่าแบบนี้ ซึ่งปกติตามท้องตลาดเห็นแต่แบบนี้เท่านั้นในการเลี้ยงแกสบี้เคลียร์เนาะโอเค แล้วเดี๋ยวมีอีกหนึ่งอย่างสำหรับบางคนที่ไม่อยากใช้กรงเลยคือเลี้ยงแบบตามพื้นอย่างนี้เลย มันก็จะมีปัญหาต่อมาก็คือว่ามันจะคล้ายๆกับสแลกอย่างนี้ แล้วทีนี้น้องฉี่ไม่เป็นที่ครับ ขี้ไม่เป็นที่ด้วย เราต้องทำความสะอาดหนักมาก ไม่ไหวอันนั้นผมลองแล้วไม่ไหวอย่างที่สามผมไม่เอาสุดท้ายผมมาจบที่ตรงนี้อันนี้คือของที่ไม่ได้ใช้บน นะครับก็คือแบบใช้ทีเดียวคือจบอ่าอันนี้นี่สั้นสุดแล้วนะก็คือในส่วนของกรงหรือว่าที่อยู่อาศัยหรือเป็นบ้านไม้อย่างนั้นซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาหรือจะเป็นโพรงอย่างนี้ก็ได้แล้วแล้วแต่เพื่อนๆเลยแล้วแล้วแต่เลยอันนี้จบในส่วนนี้อันดับต่อมาเดี๋ยวเราจะคุยในส่วนของที่เราจะต้องใช้วนแบบบ่อยๆมีอะไรบ้างเนาะอันนี้บอกก่อนเลยอย่างแรกวิตซีครับกินทุกวันครับหนึ่งตัวอ่าให้ดูก่อนขนาดตรงนี้ประมาณสักห้าเดือนหกเดือนเนาะอ่ะเดี๋ยวผมเทียบกับตรงนี้ดีกว่า นี่ดูมือเห็นป่ะพอดีมือเลยอ่าเห็นป่ะพอดีมือเป๊ะเลยเนี่ยประมาณเนี้ยอย่างตัวเนี้ยห้าเดือนถึงหกเดือนเนี่ยหนึ่งวันให้ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ซีซีอ่า ศูนย์จุดสี่ ซีซี ของไซลิงอ่ะเออ ศูนย์จุดสี่ นะอันนี้เคลียร์เนาะตามขนาดตัวถ้าเด็กหน่อยก็คือไม่ต้องให้เลยให้ให้แม่มาเลี้ยงสองเดือนแรกแต่ถ้าเกินแล้วหลังจากนั้นจะต้องให้ด้วยนะครับเพราะว่าเด็กๆได้วิซีจากแม่จากนมแม่ดังนั้นเลยยังไม่ต้องให้แต่ถ้าแยกมาแล้วต้องให้ด้วยนะครับแต่ว่า ศูนย์จุดสอง สำหรับตัวเด็กเนาะต่อมาก็คือว่าในส่วนของหญ้าครับเราจะมีเอ่อทิโมธี อัลฟาฟาสองอันนะเป็นหลักนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นหลักนะอย่างอื่นเสริมได้เลยครับโอเคป่ะอย่างอื่นเสริมได้เลยจะหญ้าคาวาเคคาบาต้าฮาบาต้าเนเปียได้หมดได้หมดไม่มีปัญหาแล้วก็ในส่วนของอาหารเม็ดนะครับก็คือหนึ่งวันเนี่ยอันนี้ผมเอ่อแบบนี้เนาะ หนึ่งกรัม หนึ่งกรัมก็คือครึ่งกรัมต่อหนึ่งตัวผมเลี้ยงแค่นี้ครึ่งครึ่งกำมืออ่ะก็คือประมาณนี้คือหนึ่งตัวเนี่ยต่อตัวผมเลี้ยงแค่นี้ครับเพราะผมไม่อยากให้กินเยอะเหตุผลเพราะว่า อ่าเดี๋ยวกลัวว่าน้องจะมีปัญหาอ่ากลัวกลัวน้องจะมีปัญหาเรื่องท้องเรื่องอะไรเงี้ยเพราะว่าโปรตีนสารอาหารมันเยอะเกินไปสำหรับอาหารเม็ดเนาะแต่อาหารเม็ดเนี่ยแบรนด์ไหนดีแบรนด์ไหนก็ได้ อ่ะตอบเลยแบรนด์ไหนก็ได้หลังจากที่เลี้ยงมาเนาะผมเอาอาหารชินชิล่าให้กินเอาอาหารกระต่ายให้กินกินได้หมดไม่มีปัญหาอะไรเลยสุดท้ายคือจะเป็นแกสบี้กระต่ายชินชิล่ากินร่วมกันได้แล้วก็อันเนี้ยผมให้ทั้งชินชิล่ากับแกสบี้เลยไอเนี้ยนะเหมือนกันหมดเลยคือมันคือมันกินแทนกันได้อะเออกระต่ายก็กินได้ด้วยอาหารกระต่ายมันมันก็ไม่มีปัญหาแล้วก็ในส่วนของทิโมธี หกเดือนขึ้นไปให้อ่าแต่ก่อนหน้านั้นให้เลยก็ได้เช่นสมมุติเราหยิบมาหนึ่งร้อย คือหนึ่งกรัมเนี่ยคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เอาอันเนี้ยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้น้องกินเป็นก่อนโดยเบื้องต้นไม่อย่างนั้นถ้าเราไปบังคับกินหลังหกเดือนมันจะกินไม่เป็นแล้วมันจะไม่กินครับเพราะส่วนใหญ่เด็กจะชอบเด็กนะเด็กจะชอบกินอัลฟาฟามากกว่าเพราะว่าใบมันเคี้ยวง่ายส่วนอันเนี้ยมันแข็งกว่าน้องก็เลยไม่ค่อยชอบโอเคป่ะน้องเลยไม่ค่อยชอบเนาะอันเนี้ย บุฟเฟ่ตรงๆเลยหนึ่งวันผมสามรอบหนึ่งวันสามรอบรอบละหนึ่งกำมืออันนี้ผมเลี้ยงเองนะโคตรเปลืองบอกเลยแล้วก็อันเนี้ยคือหญ้าแบบปกติ เรามีหญ้าสองแบบพรีเมียมกับปกติโอเคนะอ่ะทีนี้มาดูที่พรีเมียมบ้าง พรีเมียมจะเป็นอย่างนี้ อ่าอันนี้ของอัลฟาฟานะ สังเกต เห็นไหม มันไม่มีฝุ่นครับ แล้วก็ ทั้งอะไรอ่ะ ก้านใบครบ ครบเลย แล้วก็ไม่มีฝุ่นด้วย ไม่มีเลย อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองดูเนาะ อันนี้คือข้อแตกต่างครับ เนี่ยฝุ่นเลย เห็นป่ะ เนี่ยฝุ่นเลย ชัดเจนป่ะ อันนี้แบบเกรดธรรมดานะ อันนี้ลองดู ไม่มีฝุ่นเลย เดี๋ยวคนงงว่า เอ้า ทำไมต้องซื้อมาสองเกรด เนื่องจากว่าอันนี้เราจะให้สำหรับไม่ว่าจะเป็นกระต่ายแกสบี้ชินชิล่าน้องตัวไหนก็ตามที่ป่วย เราจะไม่ให้เกรดธรรมดา เราจะให้พรีเมียมครับ เหตุผลก่อนคือทำไม เพราะว่าบางตัวเนี่ยมันมีในส่วนของฝุ่นตรงเนี้ย มันจะเข้าจมูก พอเข้าจมูกปุ๊บ มันก็จะจาม พอจามน้องมันจะไม่หาย เอาง่ายๆ เรียกว่ารักษาตัวน้องอะแหละ ก็คือถ้าตัวไหนป่วยหรือเป็นหวัดหรือจาม ให้ไอ้พวกนี้ไปก่อนจนกว่าจะหาย หายเมื่อไหร่ค่อยให้แบบปกติ ชัดเจนยัง ดังนั้นเนี่ยอาหารเนี่ยเราจะต้องแบ่งนะ ถ้าหญ้าก็คือแบบปกติกับแบบอย่างดี ส่วนอย่างดีอันไหนก็ได้ขอแค่ไม่ไม่มีฝุ่นเนี่ยคือคืออย่างดี จบ เพราะเขาคัดมาแล้วเนาะ แล้วก็อาหารเม็ด ก็มีเท่านี้ครับ เออเดี๋ยวมีคนงงว่าเอาแล้วอย่างพวกแครอทผลไม้นู่นนี่นั่นอยู่ที่เพื่อนๆจะเลี้ยง ส่วนตัวผมไม่ให้เลย เพราะว่า ขี้มันจะเหม็น อืมผมเลยไม่ให้ไม่ให้ของสดเลยครับ เนี่ยก็มีเท่านี้หนึ่งวันอันนี้ให้ก่อนนอน แค่นั้นจบ แต่ยกเว้นบางตัวที่เป็นตัวแม่แบบนี้หนึ่งวันเราก็จะให้สองรอบ เช่นไซส์เนี้ยจะให้อยู่ ศูนย์จุดสี่ ใช่ไหม แต่ว่าถ้าท้องแล้วก็เลี้ยงดูลูกๆอยู่ตรงนั้นด้วย ผมจะให้วันละหนึ่งซีซี หารครึ่งครับ รอบละ ศูนย์จุดห้า อ่า ส่วนที่เหลือก็เป็นพวกเนี่ยขวดน้ำที่ใส่ขวดน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมันมันใช้ซ้ำแล้วไง ก็ไม่มีอะไรมากละ หวังว่าน่าจะเห็นและเคลียร์ทุกอย่างเนาะสำหรับแกสบี้ว่าต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง อ่ะคลิปนี้ก็เป็นจากประสบการณ์ที่เลี้ยงมาเอง จนมีลูกแล้วนะคอกสองกำลังทำ ไม่เกินเดือนสองเดือนเดี๋ยวก็น่าจะได้เห็นต่อทั้งโบเคนแล้วก็โอ้นั่นแหละ อ่ะเป็นตามนี้แล้วกันเนาะ